สวัสดีครับท่านผู้ชมมาแล้วครับ วันนี้ก็เป็นขนมไทยๆของเรานะครับของโบราณนะครับข้าวต้มมัดนะครับ อ่าวันนี้เรามาเริ่มกันก่อนเลยนะครับ ก็จะมีข้าวเหนียวนะครับ วันนี้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวที่เราไม่ต้องไปแช่น้ำครับ เราคือเอามาล้างนะครับ ล้างแล้วก็ ล้างให้เสร็จแล้วก็ทีนี้เรามาใส่ เนี่ยครับไอ้กระมังที่เป็นรูๆให้มันสะเด็ดน้ำให้มันแห้งนะครับพอเดี๋ยวเราต้องเอาข้าวเหนียวไปกวนนะครับ อ้าวกะทิวันนี้เรามาชั่งกะทิกันเลยนะครับกะทิเราก็ใช้ทั้งหัวทั้งหางนะครับ สองโลหกนะครับรวมกันเลยนะครับชั่งกิโลก่อนนะครับตอนนี้เราจะชั่งกิโลกะทินะครับแต่ตอนนี้มันหม้อมันโลสองนะครับมันก็ต้องกลายเป็นสามโลแปดนะครับกะทิ สองโล แล้วก็อีกหกขีดนะครับ ตอนนี้เกลือที่เชฟใส่วันนี้นะครับก็เป็นเกลือเม็ดนะครับเราใช้เกลือเม็ดนะครับตักช้อนโต๊ะนะครับ สามช้อนโต๊ะไก่ครึ่งหนึ่งช้อนนะครับ คือเป็นสูตรที่เราทำจำหน่ายอยู่ทุกวันนะครับ ในที่ร้านนะครับวันนี้ผมก็จะมาถ่ายที่หลังครัว ในร้านอาหารที่เราขายของอยู่นะครับที่จำหน่ายอาหารอยู่นะครับ วันนี้ก็เลยมาถ่ายทำเปลี่ยนสถานที่หน่อยนะครับวันนี้มาที่ร้านเลยนะครับ วันนี้ก็จะมีพนักงานหลายคนหน่อยเจ้าๆหน่อยนะครับ ตอนนี้เราก็กวนนะครับเอาไปตั้งไฟนะครับกวนกะทิให้แตกมันกับเกลือให้ละลายกันให้ดีนะครับนี่พอกะทิแตกมันเรียบร้อยนะครับเราก็ใส่ข้าวเหนียวที่เราล้างทำความสะอาดแล้วปล่อยไว้แห้งนะครับแล้วตอนนี้เราจะเอาข้าวเหนียวไปกวนกับกะทินะครับ ตอนนี้การกวนข้าวเหนียวเนี่ยมันก็จะต้องใช้เวลาหน่อยนึง และก็อีกหนึ่งต้องใช้แรงนะครับเพราะตอนที่ น้ำกะทิมันเริ่มแห้งเนี่ยถ้าเกิดว่าไฟก็ใช้ไฟกลางๆนะครับอย่าไปใช้ไฟแรงมากนะครับเนี่ยเดี๋ยวพลาข้าวเหนียวอย่างมัน เริ่มหนืดขึ้นเนี่ยน้ำกะทิเริ่มแห้งเนี่ยมันจะติดหม้อแล้วก็ทำให้กลายเป็น ข้าวเหนียวติดตูดไหม้นะครับแต่เนี่ยพอมันแห้งเราก็ต้องหา อีกคนนึงช่วยจับนะครับถ้าหม้อเราเล็กนะครับเพราะเราต้องใช้แรงกวนมากเลย น้ำกะทิมันแห้งไปแล้วข้าวเหนียวมันก็จะเหมือนว่าอืดนะครับการกวนถ้างั้นเดี๋ยวหม้อมันจะตกจากเตาต้องหาคนมาจับ แล้วก็ต้องกวนไปเรื่อยๆนะครับกวนจนเรียกว่าข้าวเหนียวไม่ติดหม้อนะครับ อยู่ที่การกวนนะครับข้าวต้มมัดว่าจะเหนียวไหมอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่ที่การเรากวนตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยนะครับ การกวนข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็จะไม่ติดหม้อแล้วนะครับตอนนี้กวนไปนะครับ เนี่ยอย่างนี้เราได้ที่แล้วนะครับ กวนอย่างนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราตอนนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็เอาน้ำตาลทรายมาเติมนะครับอย่าเพิ่งตาลน้ำเติมน้ำตาลไปก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเติมน้ำตาลไปก่อนเนี่ย มันจะน้ำตาลจะไปรัดข้าวเหนียวทำให้ข้าวเหนียวสุกยากนะครับ แล้วก็จะเกิดการไหม้นะครับ เพราะว่าน้ำตาลมันหวานใช่ไหมครับบางทีมันไปอยู่ก้นหม้อเนี่ย เรากวนไม่ทันน่ะ ก็จะทำให้เกิดอาการไหม้ได้ง่ายนะครับ ตอนนี้เรากวนให้น้ำตาลเข้ากับข้าวเหนียวให้ดีก่อนนะครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำตาลเข้ากับข้าวเหนียวเรียบร้อยแล้วข้าวเหนียวก็ไม่ติดหม้อนะครับ เราก็เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นไปห่อกันเลยนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วครับอ่านี่เป็นกล้วยสุกนะครับ กล้วยน้ำว้าสุกแล้วก็มาผ่านะครับ ถ้าลูกเล็กเราก็ใส่ทั้งลูกได้ แล้วก็มีถั่วดำนะครับ ใบตองสำหรับห่อนี้นะครับ เราก็ต้องไม่ตากแดดนะครับ ถ้าไม่ตากแดดเนี่ย เดี๋ยวมันจะกรอบนะครับ เวลาตอนห่อมันก็จะแตก อันนี้เราเอาข้าวเหนียวมาใส่ถ้วยนะครับ คือมันจะได้พอดีนะครับ ต่อหนึ่งมัดนะครับ มันก็คือถ้าเกิดเราไปใช้ช้อนตักเนี่ย บางทีก็ต้มมัดเล็กมัดใหญ่ไม่เท่ากัน แต่ถ้าเกิดเราทำอย่างเงี้ย มัดข้าวต้มก็จะเท่ากันแล้วก็เสมอกันนะครับ นี่ก็มาดูนะครับ ใบตองแล้วก็ใช้สองชั้นนะครับ สองชิ้นนะครับ คือจะมีชิ้นเล็กอยู่ด้านในชิ้นหนึ่งแล้วก็ชิ้นใหญ่อยู่ด้านนอกนะครับ แต่ตอนไปห่อนะครับ นี่เราก็จะวางถั่วดำไว้ด้านล่างก่อนนะครับ แล้วก็เอาข้าวเหนียวที่เขาปั้นเป็นก้อนๆที่เราเอาถ้วยตวงเมื่อกี้นะครับ มาทับไปถั่วดำอีกทีหนึ่งแล้วก็ใส่กล้วยนะครับ กล้วยวางไปแล้วก็เอาเหนียวอีกก้อนหนึ่งนะครับ ที่เขาตักเมื่อกี้นะครับ มาทับอยู่บนแล้วก็กดให้ทั่วนะครับ แล้วก็ถั่วดำวางไปทีก็กลายเป็นมีถั่วดำข้างล่างสามข้างบนสามครับ ต่อหนึ่งมัดนะครับ ต่อหนึ่งกีบนะครับ ไม่ใช่หนึ่งมัดเท่านี้ <laughs> มัดหนึ่งก็จะมีถั่วดำนะครับ เป็นหนึ่งกีบนะครับเนี่ย ถั่วดำหกเม็ด การห่อนะครับ ก็ต้องเอามุมนะครับ ใช้มุมนะครับ หันมาให้ตรงมุมแล้วก็ตัดตรงปลายที่มันยื่นนะครับ เราต้องเอากรรไกรตัดนะครับ ถ้าไม่ตัดเดี๋ยวมันจะไปดันตอนที่เราห่อนะครับ ก็คือตรงใบตองเนี่ยบางทีมันช่วงยาวมั่งสั้นมั่ง บางอันก็ยาวเกินไปใหญ่เหมือนกัน เราก็ต้องมาตัดตรงนี้มันก็ได้พับลงไปง่ายนะครับ นี่พับไปเสร็จอย่างนี้นะครับ แล้วก็พับตูดดันไว้ก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวตอนเราจับ ให้มันเป็นนมเนี่ย มันจะดันกล้วยแล้วก็ข้าวเหนียวลงมาอีกด้านล่างถ้าเกิดเราไม่พับไปก่อน ตอนเราพับมุมเนี่ยเราก็ได้กดให้มันสวยได้นะครับ เราก็ต้องเอานิ้วกดให้มันเป็นเขาเรียกนมนมข้าวต้มนะครับเนี่ยต้องเรียกว่านม นี่พอพับด้านนี้ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ด้านบนเราก็ เราก็จะกดลงไปได้แน่นนะครับข้าวต้มก็จะออกมาสวยนะครับ ก็จะเอานี้พับเหมือนเดิมครับ อีกด้านหนึ่ง นี่ครับข้าวต้มก็จะออกมาสวยอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีนมแหลมๆอยู่ด้านข้างสองข้าง เนี่ยการห่อข้าวต้มก็จะเน้นๆที่ตรงนี้นะครับ ความสวยงามของการห่อข้าวต้มมัดนะครับ นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยครับ ได้แล้วครับหนึ่งกีบนะครับ ก็ต้มมัด เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีการมัดกันนะครับเป็นไงครับสวยไหมครับโอเคนะ ครับ การมัดก็เอาสองกีบมาชนครับแล้วก็บีบให้แน่นหน่อยนะครับเนี่ยครับเนี่ยพอให้ได้จังหวะพอดีปุ๊บเราก็เอานิ้ว ชี้กับนิ้วโป้งนะครับบีบไว้บีบแล้วก็หมุนนะครับแล้วก็ตอกไปยัดไว้ตรงกลางหนึ่งด้านนะครับด้านนี้หนึ่งด้านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปทำแบบนี้อีกด้านหนึ่งนะครับ ครับ เหมือนเดิมครับวิธีทำก็คือเอามือนิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะบีบรัดให้แน่นๆแล้วก็เราก็จับไปแล้วก็หมุนนะครับ เนี่ยครับ ตัดต่อก่อนนะครับแล้วมันจะเสียบง่ายถ้าเกิดยาวเกินไปเนี่ยมันจะตอนเราเสียบเนี่ยมันจะเสียบยากครับ ตัดต่อก่อนนะครับแล้วเนี่ยครับมันสั้นมาเราก็จะทำให้เราตอนที่เสียบต่อเข้าไปใน ต่ออีกอันหนึ่งจะง่ายนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ตัดมันยาวนะครับเสียบยากนะครับ เนี่ยครับ อีกด้านนี้ยาวไว้นะครับแล้วก็เอากรรไกรตัดให้สวยงามแล้วก็แต่งใบตองมั่งอะไรมั่งครับที่อยู่ด้านข้างที่มันติดออกมาเนี่ยครับ ให้มันดูสวยงาม ครับ ต้องมีกรรไกรหรือมีดคอยไว้ตัดด้วยนะครับ แต่กรรไกรจะง่ายนะครับกิบตรงโน้นตรงนี้ก็จะง่ายครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับวันนี้อ่านี่นี่นึ่งนะครับแล้วก็เรียงอย่างนี้นะครับเรียงเอาตั้งตั้งขึ้นนะครับแต่ตอนเราไปนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะบอแหวกแต่ซึ่งให้มีอากาศอยู่กลางๆออกมานะครับน้ำเราก็ใส่เต็มเลยนะครับเพราะเราต้องประมาณ นึ่งพอน้ำเดือดนะครับแล้วก็เอาซึ้งตั้งก็ตั้งประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ เนี่ยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่าเสร็จแล้วนะครับวันนี้ก็ต้มมัดวันนี้นะครับเนี่ยครับใครทำขายแล้ว ครับ อ่านะครับใครดูช่องครับวันนี้ก็เป็นขนมหน่อยนะครับผม เดี๋ยวถ้าใครอยากดูว่ามีขนมอะไรอีกต่อไปก็ติดตามช่องของเชฟโกเมนูอาหารอร่อยได้นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับ